สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสพาโชคสพาโชคคนเดิม 94 พารวยนะครับเมื่อนี้พาพี่น้อง FC มาตามแนวทางเพื่อนบ้านนะครับลาวพัฒนานะครับของหลวงพี่แขกครับสำหรับรอบที่พันมานะครับ รอบวันพุธนะครับ เมื่อวันพุธเขา02 ตรงๆนะครับ ของหลวงพี่แขกครับ จริงๆ แล้วเกือบมันซีตัวแตกนะครับพิษไปนิดเดียวนะครับเมื่อนี้ พี่น้องก็เขามาฟังมาเบิ่งนำกันเด้อครับ เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามให้นำเด้อครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆใหม่ๆของทางช่องนะครับ ตอนนี้หลวงพี่เพิ่นก็พร้อมแล้ว เตรียมสมุดปากกามาเลยครับ เตรียมแคปเตรียมจดนะครับ
ศูนย์สองสี่เก้า
ศูนย์สองสี่เก้าเนาะ
แม่นศูนย์สองสี่เก้าอยู่ข้างหน้าเลยสามตัวเลยเลขวิน
แต่เลข แต่สามตัวมันสี่ศูนย์สองเนาะลุงพี่
แม่น
ห้าสี่ศูนย์สอง
แม่น
เกือบ
เขียบแตก เขียนเลขวินนะเอาเลขวินก่อนเนาะ
ครับ
จ้า
ปตาเขาจะอยากวินนำ
หาพี่น้องเพิ่นอยากเอาไปจับเนาะ
เอ้ยแม่นแสดงว่ามักตัวใดให้จับเอาโลดเลขวินเพราะว่าห้างเทียกับอาจารย์กันจับบ่ถูกปานใดเด้แนวเขาจะไปออกที่หลังแหมเปิดนี่ล่ะ
ครับ
เลขวินนี่มันเก้าห้าสามยังว่ามันต้องมีศูนย์อันบ่มีศูนย์นี่บ่เลย
โอ้มีศูนย์ที่เก่าตัวนี้เก้าห้าสามศูนย์
มีคือเขาหาหากับศูนย์ยังไม่อยู่กันนู่น
อืมมาอีก
เออ มันบ่หนีเองว่ะหากับศูนย์นี่
อ่าบ่บ่ไปใส่ตัวนี้
อืม เอาบนบวกล่างแล้วเนาะ
ครับ
จ้า
อืม บนบวกล่างก่อนล่าง
ตัวใหญ่ ๆ เลยเด้อหลวงพี่
เอายังไงหรือบ่
จ้า
เอาวิ่งลูดก่อน
จ้า วิ่งรูด
วิ่งลูดตัวได้เด่นนี่เนาะ
จ้า
วิ่งลูดที่เด่นไปที่หาตัวเด่นยังมีหาอยู่
ตัวเด่น ยังมีห้าเหมือนเดิม
ห้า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 เก้านี่ว่าเท่าใดห้าเก้าเอาสามซะไปห้ากับสาม
ตำลาวเด้อค่ะ มื้อนี้วันที่เก้าตำลาววันที่เก้า
เก้าห้า
เก้าห้า สามศูนย์
สุดท้ายเอาสามเม็ด
ห้าสาม
เบ็ดเท่านี้ละ
มัดตัวนี้
เออเอาสามตัวให้น้ำเนี่ย
สามตัว ห้าสามศูนย์
เก้าสาม
เก้า สามศูนย์ห้าสาม
เก้าสามศูนย์
สามศูนย์สุดท้ายนี่แหละพอเติมให้ตัวนี้ละเก้าห้าสามเดี๋ยวละ
เก้าห้าสาม
บางคันว่าจะเติมไปแล้วสี่ศูนย์สอง
มีสี่ชุดบ่หลวงพี่มื้อนี้
ว่ามีมีมีสาม
มีสามตัวเนาะ
สามเด้อ สามเด่นเด่นเก้าห้ากับสามศูนย์เด้อ
ตัวเด่น เก้าสามกับ
เก้าห้ากับสามศูนย์
สามศูนย์ เก้าห้ากับสามศูนย์
อันตัววิ่งเด่นเท่ากันเด้อ
วิ่งเท่ากัน
วิ่งนี่ซ้ำกันแมันบ่ครับ
แม่นซ้ำกันซ้ำกัน
บางที่ก็สิมาสามศูนย์บางที่ก็สิมาเก้าห้าเนาะ
สาม
เบอร์โทรหลวงพี่นำนี่เด้อจ้า
ศูนย์เด่นเด่นตัวนี้
เอาเบอร์โทรลงไปนำรถเด้อหลวงพี่
เดี๋ยวเป็นตัวพอ
ใส่เบอร์โทรเข้าไปเลยครับ
อืมเดี๋ยวโทร
อย่าลืมซื้อหลวงพี่แขกเด้อ
โอ้แม่นดี
เดี๋ยวพี่น้องสิลืมเด้
วันวันวันที่ครบแล้วเนาะ
ค่ะทางใต้เลยค่ะ
อ่าชื่อ F
หลวงพี่แขก
เลขวินตัวใดครับหลวงพี่
เด็กวินหากับสามหากับสามเด้อ
เบอร์โทรค่ะ
เออโทรโทรที่ศูนย์รถ
ที่สองตัวบ่ครับ
สองตัว
วิ่งห้าวิ่งสาม
เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าหนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งเจ็ด
สี่สี่เก้าสี่
สี่สี่เก้าสี่นี่คือเบอร์โทร
มันมัน มันแต่เบอร์โทรพี่ลำงาม
เก้าห้าศูนย์สามอะไรนะครับ
ของหลวงพี่
เลขวิน
เออเลขเลขวิน
เลขวินนี่หมายถึงว่าเลขหลักมันแม่นบ่หลวงพี่
เลขหลักเข้าไปผสมกันเอา
เลขหลักคือจังหวัดวังหัน
เออเข้าไปผสมกันเอาว่างว่างฮะ
ห้าห้าสามนั่นอันเลขอันไหนสันนะครับหลวงพี่
ฮะ
วิ่งรูด
ไอ้วิ่งวิ่งโลด วิ่งวิ่งที่ห้าตัวเด่นมันนะเด่นหากับสาม
เด่นห้ากับสาม
อืมเด่นหากับสาม
คือวิ่งรูดไปที่ห้ากับสามเพราะเพราะเพราะซ้ำกันว่าซั่น
เมียนหากับสามเปอร์เซ็นต์สำคัญแต่ว่ากับบนแน่นอนหรอกว่าเออบ่แน่นอนทางเทียมมันก็ไปได้คือเก่าเลขวินวิ่งรูดเบอร์โทรเด่นหาและสามบนกับล่างครบไปปะครบเลยดิเนาะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะเฝ้า
เอาเอาไปเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งน้ำแดดเดี๋ยวเอาแต้มสีให้ไปเออเก้าหากับสามศูนย์นะ
แต้มสีไว้ก่อนเนาะ
อืมแต้มสี
จับครูมีตัวใดนะครับหลวงพี่
จับคู่พี่ เอาเก้าห้ากับสามศูนย์ตัวเด่นเด้อเก้าห้าสามศูนย์
จับให้สามหางหมดหลวงพี่
จับให้สามหาง
เท่าเท่ากัน
มีเก้าห้าสามศูนย์แล้วก็ห้าสาม
มีสาม
ห้าลังเทียก็ออกตรงๆ เป๊ะๆเลยเด้เนาะ
ตรงตรงตรงจับลักให้แน่เยอะแต่ว่ามันกัดเปอร์เซ็นต์กลับกันหน่อยก็ว่าตัวตรงอยู่ตัวตรงนี่มันติดมาหลายกว่า
ที่สามครูบอกครับ
มีสามคู่
มันสำคัญขึ้นลายแต่หลักๆอย่างนั้น
เอ่อห้าสามอีกอีกตัวสุดท้ายเออมีสามคู่แล้วบันบันนี้เลขสามตัวห้าสามศูนย์สามตัวมีสามตัวห้า
ห้าสามศูนย์
สามศูนย์เออโอ้บรรจงครับเว้ย
ทางใต้ลงมาเป็นเบอร์โทรเด้อค่ะศูนย์เก้าแปดเก้าหนึ่งเจ็ดสี่สี่เก้าสี่
แล้วก็เก้าสามศูนย์ เก้าสามศูนย์มีอีกชุดหนึ่งเด้อเออเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งบานดีกะเก้าห้าสามเก้า
เก้าห้าสาม
อืมซับให้เบิดเลยเมื่อนั้นซับบ่เบิดนั่นล่ะมันได้ออก
มีแต่สามตัวแม่นบ่ครับ
เออนั่นละสามตัว
สี่ตัวบ่มี
ครบ บ่สี่ตัวนี่ก็เลขวิ่นเลยเลขเก้าห้าสามศูนย์สี่ตัวน่ะ
โอ้เอาตัวตามนั้นเลย
เออ มันมันเป็นเลขวิ่นนั่นแหละอืม
ครับ
เลขเว้นมันก็มีสี่ตัวครบอยู่แล้วเก้าห้าสามศูนย์
เออ เออก็หาสามศูนย์ห้าสามตัวมันได้เท่านี้
เน้นไปที่สองตัวเน้น
เน้นไปที่เก้าห้ากับสามศูนย์แต่ว่าส่วนมากที่ออกตัวตรงดอกเพราะว่าจับหลักแค่นั้นมันมันจะมีตัวกลับอยู่เปอร์เซ็นต์หน่อย
โดยมากเลขหลวงพี่เขาตรง
ตรงศูนย์สองหันอังหันพอดีเบิ่งของหลวงพี่ตรงอ๋อตัวเดียวกันตัวเนี่ยว่าว่าเติมไปอยู่ศูนย์สองนะ คิดว่ามันออกคักๆบ่เนาะว่าออกอีหลีมันเว้ยศูนย์สองกันแม่
เมื่อนี้ตัวใดมันชนกันก็เอาได้เนาะ
ตรงกันเป๊ะเลยติ
เออเบิ่งไปเบิ่งเปรียบเทียบได้กันเอากันของเรากับแม่นอยู่กันเด้อ
ครับ
อืมจันตรงของเรากับแม่นอยู่
เอาตัวมันชนเนาะหลวงพี่เนาะ
ตัวส้นมันส้นกันอยู่ตัวเดียวได้มื้อนั่นศูนย์สองกันบ่
ตัวที่ชนกันนะครับ
มื้อนี้มื้อ
แต่ว่าของเฮาของเฮามันหน่อยโพดเมื่อมื้อนี้
เมื่อเมื่อใดบ่เราให้ตัวใดบ่
มื้อนี้หน่อยคักมื้อนี้เนาะ
อืม
แขนๆเลยมือนี่
ทางพี่เด้อนะครับ
อืม
หลวงพี่
เออ มันมันสูตรมันเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยนะ
ครับ
มันเริ่มละเอียดเข้ามาเรื่อยๆนะ
จะเลยแขน
ก็เลยแข็งลงเรื่อยๆ มันเริ่มเริ่ม
ฟังเด้อนะครับพี่น้อง
เริ่ม
เข้มข้นแล้ว
เริ่มนั่นเข้ามาแล้ว อืม
หม้อเริ่มคอดแล้ว
เริ่มขอดขอดเขาขอดเขาขอดเขาแล้ว
เลยเข้มข้น
เออ สูตรหลายๆสูตรมันมาโฮมกันแล้วนะ มันมันเพิ่มเพิ่มเพิ่มหนักหลายๆแล้วนะ
คอนไหลจนสิเข้ม คอนไหลจนสิเข้มบ่อ้อม
เออมันจะเข้มระบาด
อาถ่ายคลิปครับท่านผู้ชมครับตัวเลขแนวทางเพื่อนบ้านของหลวงพี่แขกนะครับ เลขวินนะครับ 9530 9530 เป็นเลขวินเด้อครับ เป็นเลขวินหรือหรือว่าเป็นเลขหลักนะครับ 9530 นะครับ วิ่งรูดไปที่ 5 กับ 3 บนล่างนะครับ จับคู่ 9530 53 นะครับ สามตัวห้าสามศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าห้าสามนะครับ ส่วนเลขโทรหลวงพี่ก็อยู่ข้างใต้นะครับศูนย์เก้าแปดเก้าหนึ่งเจ็ดสี่สี่เก้าสี่นะครับ เอาถ่ายคลิปให้พี่น้องโชคมันร่ำรวยกันทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับพอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ